โลกของเราส่วนใหญ่เป็นมหาสมุทรนะครับ พื้นที่กว่า 70%แต่กลับเป็นส่วนที่เรารู้จักน้อยที่สุด แบบไม่น่าเชื่อเลย ลองนึกภาพว่าเราลงทุนสำรวจอวกาศ สำรวจดวงจันทร์ไปเยอะมาก แต่ใต้ทะเลลึกในบ้านเราเองนี่แหละครับ ที่ยังเต็มไปด้วยความลับ ความเวิ้งว้าง ที่เราแทบไม่เคยไปถึงเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำเหล่านั้น ความท้าทายต่างๆ ในการเข้าถึง แล้วก็การค้นพบที่น่าทึ่งจากความพยายามเหล่านั้น โดยดูข้อมูลจากการสำรวจทางวิทยาศาสตร์ล่าสุด บทความวิจัย แล้วก็รวมถึงเรื่องที่คุยกันในชุมชนออนไลน์ที่สนใจเรื่องนี้ด้วยครับ
ใช่ค่ะ คือตัวเลขที่มักพูดกันก็คือ เราสำรวจพื้นมหาสมุทรไปละเอียดจริง ๆ เนี่ย อาจจะแค่ราวๆ5%หรืออย่างมากก็อาจจะถึง 13%เท่านั้นเองค่ะ จากหลาย ๆ แหล่งข้อมูล ซึ่งมันน้อยมาก ๆ เมื่อเทียบกับขนาดมหึมาของมัน
โห น้อยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ นั่นก็หมายความว่าส่วนที่เหลืออีกเกือบ 90%เนี่ยคือดินแดนที่เราแทบไม่รู้อะไรเลย เป็นพื้นที่ที่อาจจะซ่อนทั้งสิ่งมีชีวิตที่เราไม่เคยเห็น ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ไม่เคยรู้จัก หรืออาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจโลกเราก็ได้ค่ะ
ฟังแล้วมันก็กระตุ้นความอยากรู้ทันทีเลยนะครับว่า แล้วอะไรเหรอที่รอเราอยู่ใต้ความมืดมิด แรงกดดันมหาศาลขนาดนั้น แล้วอะไรที่ทำให้การไขความลับใต้ทะเลมันยากเย็นขนาดนี้ เรามาเริ่มตรงความท้าทายนี้ก่อนเลยดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ คือความท้าทายมันเริ่มตั้งแต่สภาพแวดล้อมเลย ที่ร่องลึกมาเรียนานะคะ จุดที่ลึกที่สุดเกือบ 11 กิโลเมตร แรงดันน้ำมหาศาลขนาดนั้น คือมากพอที่จะบดขยี้เหล็กกล้าได้ง่ายเลย
11 กิโลเมตร
ใช่ค่ะ แล้วยิ่งลึกลงไป แสงอาทิตย์ก็ส่องไม่ถึงแล้ว เกิน 200 เมตรแรกไปนี่คือมืดสนิทเลย บวกกับอุณหภูมิที่เย็นจัด ใกล้ๆจุดเยือกแข็ง แล้วก็น้ำทะเลที่มีฤทธิ์กัดกร่อนสูงอีกด้วย
นี่ยังไม่นับเรื่องความกว้างใหญ่ไพศาลของมันนะครับ คือมันเหมือนเรากำลังหาเข็มในกองฟางที่ใหญ่เท่าทวีปเลย การจะระบุตำแหน่งที่น่าสนใจเพื่อส่งยานลงไปสำรวจแต่ละครั้งเนี่ย ต้องใช้ทั้งข้อมูล การคาดการณ์ที่แม่นยำมากๆ ซึ่งก็ยังเสี่ยงสูงอยู่ดีว่าจะไม่เจออะไรเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มาถึงเรื่องเทคโนโลยีกับทรัพยากร การสร้างยานสำรวจที่ทนแรงดันสูงขนาดนั้นได้ ทั้งแบบอัตโนมัติหรือ AUVs หรือแบบควบคุมระยะไกล ROVs
อ๋อครับครับ พวกยานบังคับใต้น้ำ
ค่ะ หรือแม้แต่ยานที่มีมนุษย์บังคับอย่าง DSV Limiting Factor ที่เพิ่งทำลายสถิติโลกดำลงไป Challenger Deep หลายครั้ง หรือเรือ Alvin ในตำนาน แล้วก็ ROV Jason ที่ใช้สำรวจพวกปล่องความร้อน ทั้งหมดนี้ต้องใช้เงินทุนมหาศาล เทคโนโลยีซับซ้อน แล้วที่สำคัญคือเรายังขาดแคลนผู้เชี่ยวชาญ โดยเฉพาะนักอนุกรมวิธาน ที่จะมาจำแนกสิ่งมีชีวิตใหม่ ๆ ที่เราอาจจะเจอ ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาคอขวดสำคัญเหมือนกันค่ะ
แต่ภาพรวมก็คือเรายังแทบจะไม่ได้แตะพื้นผิวของความลับใต้ทะเลเลยจริง ๆ นะครับ อย่างที่บอกว่าสำรวจไปแค่ราวๆ 5% ซึ่งพื้นที่อันกว้างใหญ่ที่เรายังไม่รู้นี่เองแหละ
ใช่ค่ะ
ที่จุดประกายจินตนาการและความสงสัย อย่างคำถามที่มักจะเจอบ่อยๆ ในออนไลน์อย่างใน Reddit ว่า เออ เป็นไปได้ไหมครับที่จะมีสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ที่เรายังไม่เคยรู้จักซ่อนตัวอยู่ในความลึกนั้น
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันสะท้อนถึงความลึกลับที่ยังคงอยู่นะคะ มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ เกี่ยวกับฉลามขาวขนาดประมาณ 9 ฟุตที่ติดเครื่องติดตามสัญญาณไว้ แล้วสัญญาณมันหายไป พร้อมกับข้อมูลที่เหมือนจะชี้ว่ามันดำดิ่งลงเร็วมาก แล้วอุณหภูมิรอบตัวก็สูงขึ้น
อ้าวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็เลยเกิดทฤษฎีว่ามันอาจจะถูกกินโดยอะไรที่ใหญ่กว่า อาจจะเป็นฉลามขาวยักษ์ตัวอื่นขนาดสัก 16 ฟุต หรืออาจจะเป็นวาฬเพชฌฆาตก็ได้ค่ะ แต่อันนี้ก็ยังเป็นแค่การตีความข้อมูลนะคะ ไม่ใช่ข้อสรุป
หรืออย่างเจ้าหมึกแมกนาพินนาที่เรียกว่าหมึกบิ๊กฟิน ที่มีแขนยาวๆ รูปร่างดูแปลกประหลาดมาก เพิ่งมีภาพบันทึกชัดๆ ไม่กี่ครั้งเอง มันก็แสดงให้เห็นว่า เออ มันยังมีสิ่งมีชีวิตรูปร่างหน้าตาพิลึกพิลึกที่เราเพิ่งเริ่มทำความรู้จักอยู่จริง
ใช่เลยค่ะ แล้วสิ่งที่เรารู้จักแล้วก็น่าทึ่งไม่แพ้กันนะคะ การปรับตัวเพื่ออยู่รอดในสภาพแวดล้อมสุดขั้วแบบนั้น มันน่าสนใจมาก อย่างแรกที่เด่นๆเลย แล้วก็พบได้ทั่วไปคือการเรืองแสง หรือ bioluminescence นะคะ ข้อมูลบอกว่ามากกว่า 75%ของสิ่งมีชีวิตในทะเลลึก มีความสามารถนี้
โห3ใน4เลยเหรอครับ นั่นมันเปลี่ยนมุมมองเลยนะ จากโลกที่มืดมิด กลายเป็นโลกที่เต็มไปด้วยแสงระยิบระยับไปเลย แล้วแสงพวกนั้นมีไว้ทำอะไรบ้างครับ
ประโยชน์หลากหลายมากค่ะ ทั้งใช้เป็นเหยื่อล่อแบบปลาแองเกลอร์ที่มีเบ็ดเรืองแสง ใช้พรางตัวหรือทำให้ศัตรูสับสน หรือแม้แต่ใช้สื่อสารหาคู่แบบหมึกหิ่งหอยก็มีค่ะ มีทฤษฎีที่น่าสนใจจากศาสตราจารย์จอห์นคอปลีย์ที่เสนอว่าการเรืองแสงเนี่ยจริง ๆ แล้วอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นผลพลอยได้ทางชีวเคมี ของการปรับตัวเพื่อรับมือกับระดับออกซิเจนที่สูงขึ้นในยุคแคมเบรียน แล้ววิวัฒนาการก็นำแสงนั้นมาใช้ประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ ทีหลัง
น่าทึ่งมากครับ นอกจากการเรืองแสงแล้ว การปรับตัวอื่น ๆ ที่แบบ โอ้โห นี่มันโลกอื่นชัด ๆ มีอะไรอีกบ้างครับ
มีความหลากหลายสุดขั้วเลยค่ะ ตั้งแต่ขนาดตัวที่อาจจะใหญ่ยักษ์ผิดปกติที่เรียกว่า gigantism หรือเล็กจิ๋ว dwarfism ก็มี บางชนิดลำตัวโปร่งใสไปเลย เพื่อพรางตัวหรือเป็นสีแดงเข้ม ซึ่งจะมองเห็นได้ยากในความมืดใต้ทะเลลึกค่ะ
อ๋อ สีแดงนี่ช่วยพรางตัวในความมืดได้
ใช่ค่ะ พอแสงสีแดงจะถูกดูดกลืนไปหมดในน้ำลึกทำให้มองไม่เห็น แล้วก็การปรับตัวเรื่องการกินก็น่าทึ่ง หลายชนิด อย่างปลาไหลเกาเปอร์ หรือปลา Black Swallower มีปากกับกระเพาะที่ยืดขยายได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย เพื่อให้สามารถกินเหยื่อที่อาจจะนานๆเจอทีได้ แม้เหยื่อจะตัวใหญ่กว่าตัวเองก็ตาม มันสะท้อนถึงความขาดแคลนอาหารในทะเลลึกค่ะ
ฟังดูเหมือนทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อความอยู่รอดในสภาวะกดดันจริง
ถูกต้องค่ะ เราก็เลยเห็นรูปแบบชีวิตที่แปลกตามาก ๆ อย่าง Dumbo octopus ที่มีครีบเหมือนหูช้าง หรือ Yeti crab ปูเยติที่มีแบคทีเรียอาศัยอยู่บนขนแขนของมัน ช่วยกำจัดสารพิษจากปล่องน้ำร้อน ซึ่งการค้นพบพวกนี้ก็เกิดขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ อย่างโครงการ Ocean Census เนี่ย มีรายงานว่าค้นพบสปีชีส์ใหม่ไปแล้วกว่า 866 ชนิด ในเวลาไม่ถึง 2 ปี เป้าหมายของเขาคือ 100,000 ชนิดเลยนะคะ
100,000 ชนิด
ใช่ค่ะ หรือโครงการ Five Deeps Expedition ที่ลงไปสำรวจจุดที่ลึกที่สุด 5 แห่งของโลก ก็เจอสิ่งมีชีวิตใหม่ ๆ เหมือนกัน มันยิ่งตอกย้ำว่าเราอาจจะมีสิ่งมีชีวิตในมหาสมุทรที่ยังรอการค้นพบมากถึง 2 ล้านชนิด หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ ตามที่มีการประเมินไว้
กลับมาที่คำถามเรื่องสัตว์ยักษ์อีกทีนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดนี้สรุปแล้วมีความเป็นไปได้ไหมครับ ที่เราจะเจออะไรแบบนั้นจริง ๆ ใต้ทะเลลึก
ถ้ามองในแง่ข้อจำกัดทางชีววิทยาหรือเรื่องพลังงาน การจะมีสัตว์ขนาดเท่าเมกะโลดอนที่สูญพันธุ์ไปแล้ว อาจจะดูเป็นไปได้ยากในปัจจุบันนะคะ แต่ความจริงก็คือเรายังรู้จักทะเลลึกน้อยมากๆค่ะ ใครจะรู้ว่าในพื้นที่เรายังไปไม่ถึง อาจจะมีหมึกยักษ์สายพันธุ์ที่ใหญ่กว่าที่เราเคยเห็น หรือฉลามขนาดใหญ่ชนิดใหม่ ๆ ที่ปรับตัวอยู่ได้ ก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่ค่ะ
แล้วพวกเรื่องเล่าเก่าๆล่ะครับ อย่างพญานาคทะเลอะไรแบบนี้
อ๋อ พวก Sea Serpents ตามชายฝั่งต่างๆ อย่างแคลิฟอร์เนีย แม้จะจุดประกายจินตนาการได้ดี แต่ก็ยังอยู่ในขอบเขตของตำนานพื้นบ้านนะคะ ยังขาดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มายืนยันค่ะ
เข้าใจครับ แต่มีอยู่พื้นที่หนึ่งใต้ทะเลลึก ที่ถึงแม้จะมืดมิดกดดัน แต่กลับเต็มไปด้วยชีวิตชีวาอย่างไม่น่าเชื่อเลย นั่นคือบริเวณปล่องความร้อนใต้ทะเล หรือ hydrothermal vents นะครับ มันต่างจากพื้นทะเลส่วนใหญ่ที่ค่อนข้างเงียบเหงาไปเลย
ใช่เลยค่ะ บริเวณนี้คือ Oasis ในทะเลทรายใต้ทะเลลึกจริง ๆ ระบบนิเวศที่นี่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานเคมี ไม่ใช่แสงอาทิตย์ กระบวนการนี้เรียกว่า chemosynthesis หรือการสังเคราะห์เคมี จุลินทรีย์โดยเฉพาะพวกอาร์คิเฮีย ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบโบราณมาก ๆ ค่ะทำหน้าที่เปลี่ยนสารเคมีที่พุ่งออกมาจากปล่องน้ำร้อนให้เป็นพลังงาน เปรียบเสมือนผู้ผลิตหลักในห่วงโซ่อาหารที่นี่เลย
อ๋อ คือใช้สารเคมีแทนแสงอาทิตย์ แล้วสัตว์ที่อาศัยอยู่แถวนั้น ปรับตัวยังไงครับ เมื่อฐานอาหารไม่ใช่พืช แต่เป็นสารเคมี
พวกมันก็พัฒนาความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกับจุลินทรีย์เหล่านี้ค่ะ ตัวอย่างคลาสสิกเลยคือหนอนท่อขนาดยักษ์ Giant Tube Worm ที่ไม่มีปาก ไม่มีระบบย่อยอาหาร แต่ว่ามันมีแบคทีเรียอาศัยอยู่ข้างในเนื้อเยื่อ ซึ่งแบคทีเรียพวกนี้ล่ะค่ะที่จะทำหน้าที่เปลี่ยนสารเคมีจากน้ำร้อนให้เป็นอาหารส่งให้หนอนท่อโดยตรง
โห น่าทึ่งมาก
ค่ะ แล้วตั้งแต่ค้นพบครั้งแรกในปี 1977 เนี่ย มีการระบุสัตว์ชนิดใหม่ๆ ที่ปล่องความร้อนแล้วกว่า 300 ชนิด และที่น่าสนใจคือกว่า 95%เป็นสัตว์เฉพาะถิ่น คือไม่พบที่อื่นในโลกเลยค่ะ
การค้นพบนี้มันสำคัญถึงขั้นมีคนเสนอว่าชีวิตบนโลกอาจจะเริ่มต้นที่นี่เลยหรือเปล่าครับ
เป็นทฤษฎีที่ทรงพลังมากค่ะ เพราะสภาพแวดล้อมที่ปล่องความร้อนมันมีองค์ประกอบหลายอย่างที่เอื้อต่อการเกิดชีวิต ทั้งพลังงานเคมีแหล่งน้ำโมเลกุลอินทรีย์ต่างๆ แล้วก็อาจจะเป็นที่หลบภัยจากสภาพแวดล้อมที่รุนแรงบนพื้นผิวโลกในยุคแรกเริ่มด้วย การพบสิ่งมีชีวิตรูปแบบโบราณอย่างอาเคียที่นี่ก็ยิ่งสนับสนุนแนวคิดนี้ค่ะ
ครับ
นอกจากนี้พวกปล่องควันดำหรือ black smokers ที่ปลดปล่อยแร่ธาตุต่างๆ ออกมา พอเวลาผ่านไปนานๆ ก็กลายเป็นแหล่งสะสมตัวของแร่ซัลไฟด์ซึ่งก็เชื่อมโยงกับแหล่งแร่บางชนิดที่เราพบบนบกในปัจจุบันด้วยค่ะ
ตรงนี้แหละครับที่มันยิ่งน่าค้นหาเข้าไปใหญ่เลย นอกจากสิ่งมีชีวิต การปรับตัวอันน่าทึ่งแล้ว ท้องทะเลยังเต็มไปด้วยปริศนาที่รอการไขคำตอบอยู่มากมายเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ ยิ่งสำรวจมากก็ยิ่งเจอคำถามมากขึ้น
อย่างปริศนาพฤติกรรมของวาฬเพชฌฆาตคู่พอร์ตกับสตาร์โอร์ดที่มีรายงานว่าพวกมันพัฒนายุทธวิธีล่าฉลามขาวนอกชายฝั่งแอฟริกาใต้ โดยเลือกกินเฉพาะตับ ทำไมถึงเปลี่ยนพฤติกรรมไปแบบนั้น แหล่งอาหารเดิมหายากขึ้นเหรอ หรือแค่เจอช่องทางใหม่ที่ได้พลังงานสูง อันนี้เป็นคำถามที่นักชีววิทยากำลังพยายามหาคำตอบอยู่เลยครับ
ใช่ค่ะ หรือปริศนาจากเสียงใต้น้ำที่ดังมากๆก็คือ The Bloop ในปี 1997 เสียงมันดังและทรงพลังมากจนเคยถูกเชื่อมโยงกับสัตว์ประหลาดในนิยายเลยนะคะ แต่สุดท้าย NOAA ก็วิเคราะห์ว่าเป็นเสียงภูเขาน้ำแข็งแตก หรือ Ice Quake ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นบ่อยขึ้นในยุคโลการ้อนก็ได้
อ๋อ เฉลยแล้วว่าปีกตู้เขาน้ำแข็งแตก
ใช่ค่ะ แต่ก็ยังมีเสียงปริศนาอื่น ๆ อย่าง Upsweep เสียงหวีดสูงขึ้นที่บันทึกได้ตั้งแต่ปี 1991 แถวแปซิฟิกใต้ หรือ The Ping เสียงลึกลับแถบอาร์กติกแคนาดาในปี 2016 ที่ทำให้สัตว์แถวนั้นหายไป ซึ่งพวกนี้ยังไม่สามารถระบุที่มาที่แน่ชัดได้ค่ะ
รวมถึงปริศนาทางโบราณคดีใต้น้ำอย่างโครงสร้างหินโยนากุนิที่ญี่ปุ่น ที่มีลักษณะคล้ายขั้นบันได แท่นบูชาอะไรแบบนั้น ก็เลยเถียงกันว่าเป็นลักษณะทางธรณีวิทยาตามธรรมชาติ หรือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นในยุคน้ำแข็งที่ระดับน้ำทะเลต่ำกว่านี้ ซึ่งก็ยังไม่มีข้อสรุปที่เป็นเอกฉันท์
ปริศนาเหล่านี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ยังมีความท้าทายเชิงระบบที่ใหญ่กว่านั้นรออยู่ อย่างแรกเลยก็คือ การทำความเข้าใจภูมิประเทศใต้น้ำให้ดีขึ้น โครงการ Seabed 2030 ตั้งเป้าจะทำแผนที่พื้นมหาสมุทรความละเอียดสูง ให้ครอบคลุมทั้งโลกภายในปี 2030 ตอนนี้ข้อมูลล่าสุดบอกว่าทำไปได้แล้วประมาณ 26%ค่ะ
การมีแผนที่ละเอียดนี่มันช่วยไขปริศนาอะไรได้บ้างครับ นอกจากการหาที่สำรวจใหม่
ช่วยได้มากเลยค่ะ มันสำคัญต่อการสร้างแบบจำลองการไหลเวียนของกระแสน้ำ ซึ่งส่งผลต่อสภาพภูมิอากาศโลกโดยตรงเลย ช่วยให้พยากรณ์สึนามิได้แม่นยำขึ้น แล้วก็สำคัญต่อนักธรณีวิทยาในการทำความเข้าใจการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก อย่างการศึกษาพื้นทะเลโบราณที่กำลังมุดตัวลงไปในชั้นเนื้อโลก การมีแผนที่รายละเอียดจะช่วยให้เห็นภาพกระบวนการพวกนี้ชัดเจนขึ้นมากค่ะ
อืมอืม อีกความท้าทายใหญ่ที่ทุกคนพูดถึงกันเยอะมาก คือปัญหาขยะพลาสติก ข้อมูลบอกว่าพลาสติกจำนวนมหาศาลไหลลงทะเล แต่ส่วนใหญ่กลับหายไปจากผิวน้ำมันไม่ได้หายไปไหนใช่ไหมครับ
ไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะ มันแค่เปลี่ยนรูปแบบแล้วก็จมลงไป คาดว่าส่วนใหญ่แตกสลายกลายเป็นไมโครพลาสติก หรือไม่ก็จมลงไปสะสมที่ก้นทะเลลึก ปัญหานี้ซับซ้อนแล้วก็น่ากังวลมากค่ะ มีรายงานการพบไมโครพลาสติกในสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึก ในละอองน้ำทะเล หรือแม้แต่ในลมหายใจของโลมาเลยนะคะ การติดตามการกระจายตัวแล้วก็ผลกระทบระยะยาวของมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ในสภาพแวดล้อมที่กว้างใหญ่และเข้าถึงยากแบบนี้
ซึ่งก็นำไปสู่ความท้าทายสุดท้ายที่ดูจะซับซ้อนที่สุดเลย คือความขัดแย้งระหว่างความต้องการใช้ทรัพยากร กับการอนุรักษ์
ใช่ค่ะ นี่คือประเด็นใหญ่แห่งศตวรรษที่ 21 เลยก็ว่าได้ ใต้ทะเลลึกเป็นแหล่งสะสมของแร่โลหะสำคัญ โดยเฉพาะก้อนแร่โลหะหลากหลายชนิด หรือ polymetallic nodules แล้วก็พวกเปลือกแร่ที่อุดมไปด้วยโลหะหายาก หรือ rare earths ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับเทคโนโลยีพลังงานสะอาด แบตเตอรี่ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ
ที่เราต้องการเยอะขึ้นเรื่อย
ถูกต้องค่ะ แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือ circular economy เนี่ย เป็นเป้าหมายที่ดีนะคะ แต่ในทางปฏิบัติการรีไซเคิลโลหะหายากพวกนี้ยังทำได้น้อย แล้วก็ยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรทำให้ความต้องการวัตถุดิบใหม่ยังคงสูงมากอยู่
มีการเปรียบเทียบให้เห็นภาพด้วยใช่ไหมครับ ว่าความต้องการมันมหาศาลขนาดไหน
ใช่ค่ะ เขาเปรียบเทียบว่าแค่ปริมาณทองแดงที่ขุดจากเหมืองในชิลีปีเดียว ปี 2019 ถ้านำมากองรวมกัน จะมีปริมาตรพอๆกับการถมพื้นที่ส่วนใหญ่ของเซ็นทรัลพาร์คในนิวยอร์กเลย
โห เยอะขนาดนั้นเลย
และอาจจะไปทำลายแหล่งอาศัยของสิ่งมีชีวิตที่เรายังไม่ทันค้นพบด้วยซ้ำ แม้แต่ผู้สนับสนุนบางรายของโครงการสำรวจอย่าง Ocean Sensor ก็มีความเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมเหมืองแร่ใต้ทะเลเหมือนกัน จึงเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องหาจุดสมดุลให้ได้จริง ๆ ค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นภายใต้ร่มเงาของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change ที่ส่งผลกระทบซ้ำเติมเข้าไปอีก
ถูกต้องเลยค่ะ ผลกระทบมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนผิวโลกนะคะ ภาวะโลกร้อนทำให้มหาสมุทรดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้น ซึ่งนำไปสู่ภาวะทะเลเป็นกรด หรือ Ocean Acidification ซึ่งมันกัดกร่อนเปลือกและโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตจำนวนมาก ตั้งแต่ปะการัง หอย ไปจนถึงแพลงก์ตอนที่เป็นฐานของห่วงโซ่อาหาร นี่คือภัยคุกคามที่อาจจะมองไม่ค่อยเห็น แต่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชีวิตใต้ทะเลทั้งหมดเลยค่ะ
ฟังดูแล้วมหาสมุทรนี่เป็นทั้งขุมทรัพย์แห่งความรู้ ความหลากหลายทางชีวภาพ แล้วก็เต็มไปด้วยปริศนาที่ท้าทายสติปัญญาของเรามากๆเลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นพื้นที่ที่เปราะบางกำลังเผชิญแรงกดดันจากกิจกรรมของมนุษย์อย่างหนักหน่วง ทั้งจากการสำรวจทรัพยากร ขยะ และก็การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สรุปแล้วเราควรจะมองเรื่องนี้ยังไงต่อไปดีครับ
หัวใจสำคัญก็คือเราต้องไม่หยุดที่จะเรียนรู้ค่ะ ยิ่งเราเข้าใจมหาสมุทรอย่างลึกซึ้งมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีข้อมูลที่ดีพอในการตัดสินใจ ว่าจะใช้ประโยชน์และปกป้องมหาสมุทรอย่างยั่งยืนได้อย่างไร โครงการอย่าง Ocean Census ที่พยายามเร่งการค้นพบ และทำความเข้าใจความหลากหลายทางชีวภาพ เป็นก้าวที่สำคัญมากค่ะ เราต้องการเทคโนโลยีที่ดีขึ้น การลงทุนในการวิจัยที่มากขึ้น และก็ความร่วมมือระดับโลก เพื่อไขความลับที่ยังเหลืออยู่ และรับมือกับความท้าทายต่างๆ อย่างทันท่วงทีค่ะ
ครับ และสุดท้ายนี้ขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองขบคิดกันต่อนะครับ เมื่อเรารู้ว่าชีวิตสามารถอุบัติขึ้น และดำรงอยู่ในสภาพแวดล้อมสุดขั้วอย่างปล่องความร้อนใต้ทะเล โดยพึ่งพาพลังงานเคมีแทนแสงอาทิตย์ และเทคโนโลยีก็กำลังเปิดประตูให้เราสำรวจโลกใต้ทะเลได้ลึกและละเอียดขึ้นเรื่อยๆ มันมีความเป็นไปได้แค่ไหนครับ ที่ในอนาคตอันใกล้ เราอาจจะค้นพบรูปแบบของชีวิต หรือกระบวนการทางธรณีวิทยาที่แตกต่างจากทุกสิ่งที่เราเคยรู้จัก จนถึงขั้นพลิกโฉมความเข้าใจพื้นฐานของเราเกี่ยวกับชีววิทยา หรือประวัติศาสตร์ความเป็นมาของโลกใบนี้ไปเลย